สวัสดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมงเวลา 14 นาฬิกาค่ะ ที่ปรึกษาด้านความมั่นคงประเทศอินเดียเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ พร้อมระบุอินเดียสนใจร่วมมือด้านความมั่นคงกับประเทศไทยให้มากขึ้น นายอาจิตโดวานที่ปรึกษาด้านความมั่นคงประเทศอินเดียพร้อมคณะเข้าเยี่ยมคารวะพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศอย่างเป็นทางการ โดยนายอาจิตกล่าวไว้ในระหว่างการพบปะหารือว่าประเทศอินเดียมีความสนใจร่วมมือด้านความมั่นคงกับประเทศไทยให้มากขึ้น โดยเฉพาะการป้องกันการลักลอบขนอาวุธ และการป้องกันการค้ายาเสพติด ซึ่งหากทั้งสองประเทศร่วมมือกันอย่างจริงจัง ก็จะเป็นการสนับสนุนความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น นอกจากนี้ได้เชิญพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ เดินทางเยือนประเทศอินเดียอย่างเป็นทางการด้วยค่ะ ศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริความมั่นคงเปิดสวนพฤกษศาสตร์พันไม้เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ พลเอกวิเชียร สิริสุนทรผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริความมั่นคงเป็นประธานเปิดสวนพฤกษศาสตร์พันไม้อันเนื่องด้วยพระนามาภิไธยและพันไม้สีม่วงเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุครบ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 ที่โรงเรียนมัธยมสังคีตวิทยาเพื่อร่วมแสดงออกถึงความจงรักภักดีสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์สำหรับสวนพฤกษศาสตร์แห่งนี้คณะครูอาจารย์ผู้ปกครองนักเรียนและทหารได้ปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณพื้นที่ว่างเปล่าของโรงเรียนเพื่อเป็นสถานที่พักผ่อนและเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ประโยชน์ของพันไม้และพืชสมุนไพรรวมทั้งส่งเสริมให้ทุกคนหันมาอนุรักษ์ธรรมชาติให้มากขึ้นค่ะ ปิดท้ายกันที่ข่าวต่างประเทศค่ะตุรกีสามารถจับกุมชาวอังกฤษได้ 9 คนขณะพยายามลักลอบข้ามไปยังแดนซีเรีย กองกำลังรักษาความมั่นคงของตุรกีเปิดเผยว่าสามารถจับกุมชาวอังกฤษทั้ง 9 คนไว้ได้ในหมู่บ้านชายแดนติดซีเรียในระหว่างที่ทั้งหมดกำลังพยายามลักลอบเดินทางข้ามไปยังซีเรียคาดว่าต้องการไปเข้าร่วมเป็นสมาชิกของกลุ่มรัฐอิสลามหรือ IS ที่หวังยึดครองดินแดนซีเรียอยู่ในขณะนี้และในวันนี้ทางการตุรกีจะส่งตัวชาวอังกฤษทั้ง 9 คนกลับประเทศการจับกุมมีขึ้นในขณะที่หลายประเทศเฝ้าระวังพลเมืองของตนที่มีแผนเดินทางไปยังตะวันออกกลางยังไม่มีเป้าประสงค์ชัดเจนเนื่องจากมีข้อมูลว่าคนเหล่านี้ส่วนใหญ่คือผู้ที่ต้องการเดินทางไปสมัครเป็นนักรบของกลุ่ม IS ในการเคลื่อนไหวยึดชาติอาหรับสำหรับก่อตั้งเป็นรัฐอิสลาม รับชมข่าวต้นชั่วโมงได้อีกครั้งในเวลา 15 นาฬิกา สวัสดีค่ะ
ค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ ข้อที่ 5 รักษาวัฒนธรรมประเพณีไทยอันงดงาม ข้อที่ 6 มีศีลธรรม รักษาความสัตย์ หวังดีต่อผู้อื่น เผื่อแผ่และแบ่งปัน